มีนวัตกรรมใหม่ๆ เทคโนโลยีใหม่ๆของทางบริษัทนะครับมามาโชว์นะครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็จะหา คนที่มาร่วมงานเนี่ยนอกจากจะมาซื้อสินค้าและบริการภายในงานแล้วเนี่ยยังสามารถที่จะถ้าเป็นคนสูงอายุนะฮะที่ต้องการงานพิเศษทำที่บ้านเนี่ยเราก็จะมีการ หา telesales ซึ่งเป็นคนสูงอายุเนี่ยทำงานอยู่ที่บ้านโดยที่เรามีโน้ตบุ๊กมีโทรศัพท์ให้ก็คิดว่าตอนนี้สังคมไทยมันเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเต็มรูปแบบนะฮะการมีอายุที่ยืนเนี่ยมันต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะมีผลิตภัณฑ์ สินค้าและบริการที่มันสามารถตอบโจทย์ ให้กับผู้สูงอายุได้นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุหรือว่าคนภายในครอบครัวสามารถเข้ามาดูงานชมงานได้ครับคือผมว่ามันทำให้ตลาดตรงนี้อย่างที่ทาง ผู้จัดงานเขาได้ทำคือเขาอยากทำให้ประเทศไทยเป็นฮับของของทางสุขภาพของในภาคพื้นเอเชียฮะเพราะฉะนั้นมันต้องผลักดันทั้งทั้งรัฐและเอกชนนะครับมาร่วมช่วยกันผลักดันตรงนี้นะครับไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้ของงานนี้ก็เอ่อก็หนึ่งเนี่ยมันจะมี เอาจับต้องได้แล้วกันนะฮะก็คือมันมีสินค้าราคาพิเศษนะครับแล้วก็จะมีการแจกสินค้าใหม่ๆนะครับครับในภายในงานนะครับ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะมีการโชว์นวัตกรรมต่างๆของทางบริษัทเราเองนะครับในเรื่องของการเทคนิคการสกัดสมุนไพร ไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรพวกกระชายขาวกัญชงกัญชาอย่างภาวะโควิดอะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้คนคนเนี่ยมาดูแลสุขภาพ มากขึ้นนะครับและตรงนี้ผมคิดว่ามางานนี้ก็ได้ประโยชน์เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไม่ว่า โรคอะไรมันจะมาเนี่ยถ้าเรามีสุขภาพที่แข็งแรงเนี่ยที่ดีนะฮะมันก็จะสามารถผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปได้นะครับ